เคล็ดลับเพียงข้อเดียว <coughs> ในการพิจารณาความเก๊แท้ของพระยี่ห้าพุทธศตวรรษ เนื้อดีบุก หรือเราเรียกกันว่าเนื้อชินตะกั่ว ต่อไปผมจะเรียกเนื้อดีบุกนะครับ เพราะเป็นนามมงคลดีนะครับ ผมดูคลิปอื่นมาแล้วไม่มีใครบอกครับ หลายๆคลิปที่ท่านดู คลิปนี้จะเป็นคลิปเดียวที่บอกเคล็ดลับเพียงข้อเดียว แล้วท่านดูได้ด้วยตัวเอง ในยี่สิบห้าพุทธศตวรรษทุกพิมพ์ของเนื้อดีบุกครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ สองมือสององค์ซ้ายนี่นะครับ ที่เลี่ยมกรอบเป็นพระเกนะครับ สามองค์นี้นะครับ เป็นพระแท้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์มีเข็มที่ผมใช้บูชาที่คอโชว์ที่ร้านอยู่ประจำนะครับ ใส่ตลับทองฝังเพชรนะครับ เราดูข้อแรกก่อนครับ เรื่องวรรณะของโลหะ กระแสโลหะนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับ ไม่สามารถพิจารณาเก๊แท้ได้แล้วนะครับ แต่ก่อนนะมันยังมีข้อแตกต่างนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ดูที่ผิวไม่ได้แล้วครับนะครับ เพราะว่าเขาทำได้เหมือนละนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องผิว เรื่องที่สองนะครับ เรื่องของเข็ม แต่ก่อนเข็มเนี่ยนะครับทำเนี่ยจะมองออกเลยว่าเก๊เพราะมันจะใหญ่ มันจะยาวเกินเหตุ เดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะครับ เราดูของแท้ก่อนนะครับ นะครับ อันนี้คือของแท้ของผมนะครับ ท่านคงเห็นนะครับ แล้วเรามาดูของเกองค์ที่หนึ่งนะครับ นะครับ เนียนไหมฮะ เนียนนะครับ ได้ได้เหมือนเลยนะครับ อย่างที่องค์ที่สองนะครับ นะครับ ครับ เข็มเห็นไหมฮะ อ่า ชัดเจนนะครับ นะครับ ชัดเจนนะครับ อันนี้เรื่องของเข็มก็ทำได้แล้วนะ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เรามักจะได้ยินทุกคลิปนะครับ บอกว่ามันจะมีเสี้ยนอยู่ในตัวอักษรนะครับ อักษรวิ่งวิ่งอย่างนี้นะครับ เรามักจะมีนะครับ ได้ยินนะครับ นะฮะ แต่บางตัวมันก็ไม่มีนะครับ อย่างนี้ บางตัวก็มี โดยเฉพาะตัวอุ และความคมชัดลึกของ ผมมักจะเรียกว่าตัวอุ หรือผมมักจะเรียกว่าฟันฉลามเนี่ยนะครับ จะคม เรามาดูของเก๊กันนะครับ เรามาดูของเก๊กัน ทำได้คมเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็พอมีเสี้ยนนะ พอมีเสี้ยนเห็นไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นการดูเสี้ยนในยันก็แทบจะไม่มีผลละ มีผลเหมือนกันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบแล้วกันนะ แต่แทบจะชี้ขาดไม่ได้จากตรงนี้ตรงเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่อง ที่สี่ก็คือตัวตัดนะครับตัวตัดผมบอกได้เลยครับว่า ดูแทบไม่ได้แล้วครับนะเพราะมันก็พระเป็นเกือบพระเนี่ยเกือบสองล้านห้าแสนองค์นะครับ ดูตัวตัดแทบไม่ได้นะของเก๊ก็ทำได้เพราะตัวตัดมันไม่มีตัวเดียวเพราะฉะนั้นการดูตัวตัดก็แทบจะชี้ขาดอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้เข้ามาสู่หัวข้อของผมว่า ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์มีเข็มหรือพิมพ์ไม่มีเข็มนะครับ เราสามารถดูจากจุดนี้จุดเดียวเลยครับในการพิจารณาเก๊แท้ซึ่งผมเช็คมาหลายคลิป ที่อยู่ในสื่อนะครับที่ท่านรู้จักกันเนี่ยนะครับ ที่เดียวกับผมเนี่ยนะฮะในสื่อแดงๆตัว วาย เนี่ยนะครับนะก็ฉะนั้น ก็ไม่มีคลิปไหนบอกครับผมดูเท่าที่ไล่ดูไม่มีแต่ผมจะเป็นคนแรกที่จะบอกเคล็ดลับนี้ให้กับทุกท่านไม่ว่าจะมีเข็มหรือไม่มีเข็มหรือทุกพิมพ์ให้ดูตรงนี้เป็นหลักอีก อีกรายการหนึ่งอีกชนิดหนึ่งหรือแบบหนึ่งเลยนะครับให้ดูตรงนี้ครับ เรามาดูกันนะครับ ให้ดูตรงนี้ครับ ดูโดยรวมนะครับแล้วก็ให้ดูข้างๆนะครับ ให้ดูความลอยเด่น และความคมชัดลึกจากผนังนะครับผนังของผนังด้านหลังที่อยู่กับองค์พระแล้วพระทั้ง บอดี้พระทั้งแขนทั้งหน้าเนี่ยจะลอยเด่นขึ้นมา สูงกว่า ของเก๊นะฮะอันนี้คือของแท้นะครับ จะมีความคมชัดลึกและโดยเฉพาะตัว องค์พระเลยเนี่ยครับจะลอยเด่นขึ้นมาจากผนังเนี่ย นูนขึ้นมาว่างั้นแต่ลอยขึ้นมาเนี่ยเยอะกว่านะครับ จะเป็นธรรมชาติซึ่งตรงนี้ท่านต้องดูจากของแท้บ่อยๆมีองค์ครูสักองค์หนึ่ง มาดูตามรวมๆเนี่ยนะครับพระเนี่ยจะลอยขึ้นมาจากผนังเยอะสูงขึ้นมาเยอะนูนออกมาเยอะนะครับ นี่คือหลักเลยไม่ว่าจะเป็นทุกพิมพ์เลยครับที่ผมเอามาบอกเคล็ดลับในการดูนะครับนะพร้อมกับความคมชัดลึกนะความคมชัดลึกความเฉาะลงไป นะครับจากการปั๊ม นะครับอันนี้เรามาดูมิติอย่างนี้นะครับเราถึงจะเห็นนะครับทีนี้พอเรามาดูของเก๊บ้างนะครับ เราจะสังเกตเลยว่าพระเนี่ย นะครับจะจะตื้นกว่าเห็นไหมฮะ นะพระจะตื้นกว่า จะสังเกตว่าตื้นกว่าแล้วจะไม่เฉาะไม่คม นะครับไม่เฉาะลงไปอย่างนี้นะครับจะจะลอยออกมาจากผนังนะฮะ คือเตี้ยกว่าไม่สูงลอยเด่นออกมาขอเข้าใจนะครับผมไม่รู้จะจะใช้คำพูดอะไร พระจะตื้นกว่าสรุปแล้วนะครับพระลอยเด่นออกมาจากผนังจะลอยออกมาน้อยกว่าและจะไม่ค่อยเฉาะจะโค้งโค้งมนมน นะครับอันนี้ นะครับสังเกตว่าพระเนี่ย จะลอยขึ้นมาจากผนังนิดเดียวน้อยกว่าเรามาดูองค์เก๊อีกองค์หนึ่ง นะครับลักษณะเดียวกันเห็นไหมครับ พระเนี่ย จะลอยออกมาจากผนังเนี่ย น้อยกว่าหรือพูดง่ายๆพระจะตื้นกว่านะครับและตามขอบต่างๆเนี่ยจะไม่เฉาะคมมากนัก นะครับจะสังเกตไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะจะสังเกตว่า พระจะ ลอยออกจากผนังเนี่ย น้อยกว่าหรือนูนน้อยกว่าหรือพระตื้นกว่านะครับแล้วเรามาดู พระแท้ๆกันอันนี้มีเข็มนะครับพระจะ ลอยออกจากผนังเยอะกว่าเห็นไหมครับ นะฮะ จะลอยออกมาจากผนังเนี่ยเยอะกว่า นะฮะยื่นออกมาสูงขึ้นมากว่าพื้นเยอะกว่าแล้วจะเขาะคมชัดลึกลงไป นะฮะลองมาอันนี้เป็นพิมพ์มีเข็มนะครับ แล้วเราดูพิมพ์ไม่มีเข็มบ้างนะฮะเรามาดู พิมพ์ไม่มีเข็มองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ นะครับเป็นพิมพ์พระศกจุดนะครับซึ่งตำหนิครบเราจะสังเกตว่าพระเนี่ย จะ ลอยเด่นกว่าคมกว่า นะคมจากผนังกว่านะครับลอยเด่น นะครับ ผมจะชี้ยังไงเอ่ยเนี่ยนะฮะพระจะลอยแล้วจะคมขึ้นมากว่า อันนี้เป็นจุด โดยรวมเลยนะครับกลับไปดูพระเก๊อีกทีนะครับอันนี้เป็นอีกองค์แล้วกันอ่ะพระแท้อีกองค์นะครับที่เป็นพิมพ์มีเข็มนะครับ พระจะลอยเด่นขึ้นมา กว่า และจะเฉาะคมกว่า เรามาดู องค์เก๊อีกทีนะครับพระจะตื้นกว่าเห็นไหมครับพระจะตื้นกว่าเราจะดูโดยรวมนะครับ พระจะตื้นกว่า อีกองค์นะครับพระเก๊อีกองค์นะครับ พระจะตื้นกว่านะครับ ท่านต้องเห็นของจริงบ่อยๆครับมีองค์ครูสักองค์สมมติว่าทุกท่านมีอยู่แล้วนะฮะจะรู้เลยว่าพระเนี่ยจะ ลอยขึ้นมาจากผนัง น้อยกว่า นะครับแล้วก็ความคมเนี่ยจะไม่คมจะเบลอๆตามขอบตัดพระกับผนัง นะครับพระจะตื้นกว่า เรามาดูอีกองค์นะครับดูองค์นี้ นะครับอันนี้องค์ไม่มีเข็มนะครับพระจะลอยออกจากผนังเนี่ยเยอะกว่า หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์กันนะครับ จากผมโด่งสาธรที่ไม่มีคลิปไหนบอกตรงนี้เลยแต่ผมมาบอกในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ